ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ คุยกฎหมายกับทนายวันชัยนะคะ แต่ช่วงเวลาแบบนี้บรรยากาศการเมืองร้อนแรงแบบนี้ แล้วก็กำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างที่หลายคนกำลังเฝ้ารอคอย เพราะฉะนั้นคุยกฎหมายกับทนายวันชัยก็เลยขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอย่างค่อนข้างให้เวลากับตรงนี้นิดนึงนะคะ
นันทิยาแม้ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองแต่เป็นการเมืองที่เกี่ยวกับกฎหมาย
ใช่ใช่ค่ะ
เช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายของปปช.
ใช่ค่ะ ค่ะ
กระบวนการต่างๆทั้งหมดเนี่ยเอากฎหมายเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
รวมทั้งผมกำหนดระยะเวลาขั้นตอนต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
อืม
ทั้งหมดมันมาจากกระบวนการที่กฎหมายกำหนดทั้งสิ้นนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการหลังจากนี้แล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่คุณนิคม คุณสมศักดิ์ สสและสว300 กว่าคน และรวมถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย ว่ากระบวนการต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไร ความกดดันทุกอย่าง
จะไปอยู่ที่สวคืออย่างนี้ผมเล่าให้คุณนันทิยาและท่านผู้ชมฟังเติมอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
กรณีของคุณนิคมเนี่ยพอปปช.เนี่ยนะเขาชี้มูลไปแล้วเมื่อวันสองวันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนเนี่ยทางปปช.จะต้องส่งเรื่องมาที่สว
ค่ะ
เข้าใจว่ากว่าจะส่งเรื่องกว่าจะกระบวนการทางเอกสารเนี่ยนะ กว่าจะถึงเนี่ยผมเข้าใจว่าปลายเดือน นี่วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่
ที่ 23 24อะไรเงี้ย
20 22
ตีว่าสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ปลายเดือนมาถึง
ค่ะ
ก็แปลว่าสิ้นเดือนมีนามาถึง ตามหลักแล้วเมื่อคุณนิคมหยุดปฏิบัติหน้าที่ หลักก็คือทำอะไรไม่ได้
อืม
ได้แต่ซัดกับซดกาแฟ
รอ
รออุจจาระปัสสาวะไปวันๆเท่านั้น
ค่ะ
หลักกฎหมายตามเมื่อปปช.ชี้มูลคุณผิดแล้วหยุด
ค่ะ
ห้ามทำอะไรสั่งอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ
กินกาแฟไปเท่านั้น
<laughs> ค่ะ
นะงงๆไปเผลอๆคงไม่มานะ
ค่ะ อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวรองประธานคือท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
ค่ะ
จะขึ้นมาทำหน้าที่แทน
อืม
พอทำหน้าที่แทนเนี่ยคุณสุรชัยจะต้องนำความเมื่อได้รับจากปปช.แล้ว
ค่ะ
นำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อขอเปิดสภาสมัยวิสามัญ
เปิดสภาเพื่อดำเนินการในการถอดถอนคุณนิคม
ถอดถอน คุณนิคมนะ เพราะฉะนั้นจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อโปรดมาแล้วว่าให้เปิดประชุมได้ระหว่างวันที่เท่านั้นเท่านี้ หลักก็คือจะต้องมีในวัน20 วันเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีการประชุมในวาระแรกก็แปลว่า20 วันนั้นจะต้องส่งเอกสารต่างๆทั้งหมดให้บรรดาสวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชุดเก่าหรือชุดใหม่ที่ได้รับเลือกตั้งมาแล้วนี่ก็ตามนะ
ค่ะ
อ่านเรื่องทั้งหมดก่อน
อืม
ล่วงหน้า15วันเพราะฉะนั้นภายใน20วันแล้วหลังจากนั้นกระบวนการจะเป็นกระบวนการแถลงเปิดคดีปิดคดีซักพยานเนี่ยรวมแล้วใช้เวลากับคุณนิคมนับแต่เปิดสภาแล้ว40วัน
อืมค่ะ
เพราะนั้นขั้นตอนต่างๆทั้งหมดกว่าจะถอดถอนคุณนิคมได้รวมตั้งแต่ปปช.ชี้มูลรวมแล้ว60วัน
ค่ะ
2เดือน
ใช้เวลาถึง2 เดือน
2เดือนในระหว่างที่เปิดไปแล้วเนี่ยความจริงถ้าถอดถอนคุณนิคมได้แล้วเนี่ยนะหรือถอดถอนไม่ได้ก็ตามควรจะปิดใช่ไหมแต่เผอิญมีเรื่องของคุณสมศักดิ์เข้ามา
ตามมาอีก
มีเรื่องของสว300 200
300
300กว่าคนสสสวมันตามเข้ามาพอดีมีเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ตามเข้ามาพอดี
อืม ตามมาอีก
เผลอๆสภาก็อาจจะต้องเปิดเป็น4เดือน5เดือนก็เป็นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดสังคมจะมาโฟกัสอยู่ที่สวหมดจะถอดถอนคุณสมศักดิ์ได้ไหมจะถอดถอนคุณนิคมได้ไหมจะถอดถอนนายกปูได้ไหมจะถอดถอนสสสว
ค่ะ ค่ะ
200-300 คนได้ไหม
อื
นี่แหละทั้งหมดนี่
ม อยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้และถ้าถอดถอนได้การเมืองในประเทศไทยจะ
พลิกทันที แล้วก็นำไปสู่ช่วงเวลาของสูญญากาศ
สูญญากาศเกิดขึ้น
ค่ะ
อ้าว
แล้วยังไงต่อไปคะอาจารย์
พอนายกปูหลุดปัง คนอื่นขึ้นมาเสียบได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ เพราะนายกไปแล้วเหมือนนายกตาย
ถ้าอย่างนั้นคุณสุรพงษ์ที่แต่งสูตรรอก็
ไม่ได้นอกจากไปขึ้นเมนเท่านั้นเองนะฮะจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีในกรณีหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคุณสุรพงษ์อาจจะขึ้นมาปฏิบัติได้แต่ถ้านายกเหมือนคุณสมัครอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ถูก ชี้แล้วว่าผิดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่ากระทำผิดหลุดไปแล้วต้องไปทั้งพวง
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ทั้งยวงเลยขอโทษไปทั้งยวงเลยก็แปลว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์สวถอดถอนปึ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งยวงหลุดหมดเลย
อืม
คณะรัฐมนตรีไม่มีอ้าวประเทศ
แล้วยังไงต่อไปคะ
ไม่มีนายกรัฐมนตรีอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ไม่ได้ไหมคะ
กฎหมายประเทศจะขาดผู้บริหารขาดรัฐบาลไม่ได้ครับ
ค่ะ
อ้าวเราจะหาคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากสสได้ไหม ไม่มีมันยังไม่ได้เลือกตั้งใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไงอ่ะ
ทำไงคะเราต้องหา
ต้องหานายกให้ได้
ซึ่งก็นำไปสู่นายกรัฐมนตรีคนกลาง
ตามมาตรา7ที่มีหลายคนมักชอบเอาไปพูดกันผิดผิดถูกถูกนะคุณนันทิยา
ค่ะ
คนมักจะไปพูดกันว่าต้องไปขอนายกพระราชทานเนี่ยไม่มีโดยเด็ดขาด
คำว่านายกพระราชทานไม่มี
ไม่มีแน่นอนและรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเลยและในหลวงของเราก็เคยตรัสไว้แล้วว่าไม่พระองค์ไม่เคย พระราชทานให้กับใครมามีแต่ทูลเกล้าขึ้นไปแล้วพระองค์เนี่ยโปรด
แล้วคนที่ทำหน้าที่ในการทูลเกล้าไปยังพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ตอนนั้น จะเหลืออยู่สภาเดียวก็คือวุฒิสภา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่วุฒิสภาอยู่ในขณะนี้ก็คือต้อง ท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
อ๋อ
ทีนี้ถามว่าที่กำลังจะพูดว่านายกคนกลางบางคนเขาบอกไม่ได้มีครูบาอาจารย์นักวิชาการออกมาเยอะแยะนายกไม่มีสสนี่ตั้งไม่ได้
ค่ะ
กฎหมายเนี่ยคุณนันทิยาครับเหมือนเราเขียนว่าไอ้นู่นต้องทำอย่างนี้ไอ้นี่ต้องทำอย่างนั้นไอ้นั่นต้องทำอย่างนี้เหมือนบ้านเราประตูต้องทำอย่างนี้หน้าต่างต้องทำอย่างนี้เกิดวันนั้นไอ้แบบนั้นแบบนี้มันไม่มีสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
ค้อนก็ไม่มีสิ่วก็ไม่มีตะปูก็ไม่มี
ค่ะ
บางทีก็ต้องใช้ โทรศัพท์ทุบตะปู
เออใช่ค่ะ
เข้าใจไหมนี่ผมยกตัวอย่างขึ้นมา
เข้าใจเข้าใจ
บอกว่าต้องกินต้องกินน้ำวันนั้นน้ำก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีไอ้นั่นก็ไม่มีมันก็ต้องกินโพคารีสเวท
ค่ะ คือยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าไม่เคยมีมาก่อนแต่เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ต้องหาทางออกให้ได้
ทางออกให้ได้รัฐธรรมนูญเขาจึงเขียนไว้ในมาตรา 7 ขออนุญาตอ่านให้คุณนันทิยาฟัง
ค่ะ
ในเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดๆแปลว่ามันไม่สามารถจะใช้อะไรได้เลย จะเอาสสมาเป็นนายกก็หาไม่ได้
ก็ไม่ได้
จะเอานายกที่มีการโหวตในสภามันก็หาสภาไม่ได้
ค่ะ
เห็นไหมอย่างเงี้ย
อันนี้
สภาไม่มีนายกก็ไม่มี
เข้ามาตรา7เลย
ให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเขาก็บอกว่าในเมื่อมันหานายกจากสภาก็ไม่ได้ประชุมสภาก็ไม่ได้สสไม่มีคุณก็ต้องเอาอันนี้มาอุดรอยรั่ว
อืม อืม
ก็คือมันไม่เหมือนค้อนที่จะมาตอกตะปูอ่ะ
ค่ะ
คุณก็ต้องเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยขออภัยนะสมมติว่ามันใช้ได้ก็ตอกตะปูไป
ตอกซะ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เครื่องตอกของมันหรอก
ค่ะ
ก็เป็นการเอาจารีตประเพณีคือยังไงมันก็ต้องหานายกขึ้นมาหนึ่งคน
อืม
นายกนั้นใครจะต้องนำขึ้นทูลเกล้าอ้าวก็ต้องไปดูว่าองค์กรไหนก็อาจจะมีองค์กรของวุฒิสภาเหลืออยู่ใช่ไหม
ค่ะ
องค์กรวุฒิสภาใครที่จะนำขึ้นทูลเกล้าเขาก็อาจจะปรึกษาหารือร่วมกันในวุฒิสภาอาจจะปรึกษาหารือร่วมกันในผู้นำเหล่าทัพปรึกษาหารือร่วมกันในองค์แล้วแต่ตัวท่านรองเข้าใจป่ะฮะ
ค่ะ
และอาจจะปรึกษากับทุกภาคส่วนว่าเฮ้ยเอาใครดีวะ
ลอง list รายชื่อซิว่าใครจะมาเป็น
โอ้ยมันดูแล้ว โอ้ พิจารณาแล้วเจ้ากอไก่นี่เหมาะที่สุด
เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
เหมาะ
อืม
เขาก็จะนำเจ้ากอไก่ขึ้นทูลเกล้า
อ
แล้วพระองค์ก็โปรดลงมาเหมือนอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์สมัยนั้น
ืม ค่ะค่ะ
ไม่ใช่นายกพระราชทาน
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ลงมาจากฟากฟ้าสุราลัยไม่ใช่
ค่ะ
แปลว่าเรานำขึ้นทูลเกล้าโดยการเห็นพ้องต้องกันและมองดูแล้วเอาจะไปเอานายกที่ไหนสสมีไหม
ไม่มี
ไม่มีจะเอาสวเป็นได้ไหมกฎหมายก็ห้ามนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอาจารีตการปกครองในระบอบประชาธิปไตยก็คือจารีตการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของเราคือนายกต้องโปรดเกล้า
อืม ค่ะค่ะ อืม
เราก็หาใครสิกอไก่ขึ้นมาทูลเกล้า
อา ค่ะแล้ว
เมื่อมีนายกก็เสร็จนายกก็จะต้องทำยังไงครับเขาก็ต้องตั้งคณะรัฐมนตรี 36 คนใช่ป่ะ
อืมค่ะใช่
พอตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันต้องมีสภาไหม
ค่ะ
อ้าวสภาเราไม่ได้มีเลือกตั้งตอนนี้ยังประกาศการเลือกตั้งไม่ได้กกต.ก็ยังไม่มีการเลือกตั้งเพราะนั้นเราก็ตั้งสภาประชาชนหรือสภาที่เราเอาจากสาขาอาชีพพิจารณาว่าใครจะเป็น300 200ก็ว่ากันไป
อ
จะ500ก็ว่ากันไป
ื มอืม
เรียกว่าขึ้นมาเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์ที่มันจำเป็นจะต้องเอาโทรศัพท์มาแทนค้อน
ค่ะ อืมแล้วก็จะดำเนินการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการเลือกตั้ง
เขาก็อาจจะนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาเขาก็อาจจะประชุมกับกกต.ก็จะประชุมเฮ้ย เราจะพร้อมกันเมื่อไหร่
อืม
ปรึกษาหลายฝ่ายทุกภาคส่วนเขาก็บริหารราชการแผ่นดินไปได้
ค่ะ
มีอำนาจเต็มเหมือนรัฐบาลจ่ายค่าจำนำข้าวอะไรก็ว่ากันไปเสร็จไหมเขาอาจจะมองดูว่าบ้านเมืองมันจะต้องปฏิรูปแก้กฎหมายอะไรกันบ้างสักปีครึ่งปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็บอกว่าพร้อม
อืม
1 ปีเราจะแก้กฎหมายอันนี้รัฐบาลใหม่ต้องแถลงใช่ไหมครับแถลงนโยบายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะต้องทำไอ้นั่นไอ้นี่แก้ไอ้นู่นไอ้นี่1 2 3 4 5 6 7พอแก้ได้4 1 2 3 4 5 6 7ให้มีการเลือกตั้งภายใน1 ปีกกต.พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อม
พร้อม เลือกตั้ง
พวกนู้นเลิกชุมนุมไหมเลิก
อืม
จบ
อืม
นี่ก็คือมาตรา7มันเอาไปพูดกันส่งเดช
ค่ะ
ว่าเป็นนายกพระราชทานนายกถึงไปให้ในหลวงเป็นอำมงอำมาตย์แต่งตั้งไอ้นู่นไอ้นี่มันบ้าบอคอแตกกันคุณได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินค่ะอาจารย์
แต่จริงๆแล้วนี่เขาเขียนไว้อย่างนี้
ค่ะ
มีตรงไหนบ้างบอกให้ในหลวงโปรดลงมามีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
มีแต่บอกให้ใช้จารีตประเพณีเพราะบางทีผมเองเนี่ยในชีวิตเนี่ยไม่เคยเห็นเลยที่การเลือกตั้งแล้วเลือกตั้งไม่ได้
อืม
ในชีวิตเกิดมาแล้วก็ไม่เคยเห็นเลยที่ประเทศชาติขาดนายก
ค่ะ
มันอาจจะขาดก็ได้จริงป่ะไม่เชื่อคุณยิ่งลักษณ์ตายวันนี้คุณคิดว่านายกไม่มีใช่ไหมมันก็เป็นไปได้
<chuckles> ค่ะ
นะนี่เพราะฉะนั้นจึงอยากให้พี่น้องประชาชนและคุณนันทิยาเข้าใจว่านายกพระราชทานไม่มีแต่เมื่อเกิดสูญญากาศจริงๆแล้วเอามาตรา7มาใช้ด้วยเหตุประกาศชนี
ชะนี้แล
เจริญพร
<laughs> สาธุ
<laughs> เอาต่ออีกนิดนึง
เอาล่ะ คุณผู้ชมก็จะเข้าใจกับคำว่านายกคนกลางตามมาตรา 7 นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
นี้แหละ แต่คนกลางนี่ไม่ใช่อยู่ๆท่านสุรชัยไปหยิบใครขึ้นมาผมว่าไม่ได้
ไม่ได้
คือท่านจะหยิบก็ได้นะแต่ผมว่าวิธีทำในเรื่องพวกนี้มันละเอียดอ่อน
แต่มันจะต้องผ่านการพูดคุยจากหลายๆฝ่าย
มันต้องหลายๆฝ่ายยอมรับกัน
เห็นร่วมกันนะคะ
ความจริงมันไม่มีอะไรอาจจะต้องปรึกษาคนนู้นคนนี้กองทัพเหล่าทัพ
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยผมว่านะอันนี้ผมคิดเอาเองนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าผมเป็นเนี่ยผมก็ต้องไม่ทำโดยลำพัง
แน
ถ้าวันนั้นผมเป็นรองประธานแล้วต้องทำหน้าที่เป็นประธาน
่ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ต้องดูให้รอบด้าน
ค่ะนั่นคืออนาคตอันใกล้ ภายในปีนี้แหละ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองดูกันละกัน ไม่ว่าจะเป็นตามโหราศาสตร์ แล้วก็ตามการวิเคราะห์ของอาจารย์วันชัยเองนะคะ ซึ่งคาดว่ากลางปีนี้เราน่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับการเมืองของประเทศไทย
ต้องเปลี่ยนครับบ้านเมืองอยู่อย่างนี้ไม่ได้คุณนันทิยาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องเปลี่ยนและต้องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย
ครับ
นะคะ เวลาเหลืออีกนิดนึงอาจารย์
จะทันไหมเนี่ยผมอยากจะใบ้หวยเรื่องอาจารย์กระวงกระเวกจะทันไหมเนี่ย
ทันไหม นิดนึงนิดนึงได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
เอาเลย
เอาเรื่องใบหวยหรือว่าเอาเรื่องของอาจารย์การเวกดีคะอาจารย์
เรื่องใบ้หวยความจริงเนี่ยมันจะโยงกันว่าเราสังคมไทยและบ้านเราเนี่ยยังไปเชื่ออยู่การอมน้ำมนต์พ่นน้ำหมากหรือการใบ้หงใบ้หวย
อืม อืม
ขนาดนายกตกมานี่ยังมาดูกันเลยว่าหักแข้งซ้ายแข้งขวา
แล้วหลังจากนั้นพอนายกไปนั่งรถวีลแชร์คนก็ตามหาเลขทะเบียนนายกกันใหญ่ว่ารถวีลแชร์มีทะเบียนหรือเปล่า
เออเนี่ย
<laughs> คือตอนนี้สังคมไทยเนี่ยเรายังคงอยู่กับเรื่องของความเชื่อความงมงาย เพราะฉะนั้นมันก็เลยถือมีช่องทางที่ทำให้เหล่ามิจฉาอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตาย
โอ้ ตายแล้ว
<laughs> เรนก็ตกใจแทนคุณยิ่งลักษณ์
เนี่ยเรื่องเก่าแล้วคุณจะมาอุ้ยตายทำไมตอนนี้ เรื่องเก่า
<laughs> ทีนี้คนก็เลยมีมิจฉาชีพในการที่จะหาช่องทางความเชื่อของประชาชนเหล่านี้เนี่ยพยายามจะมาหากิน ก็เลยมีเรื่องของข่าวนี้ขึ้นมาและทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่ ยังมีคนเชื่อกับคนลักษณะแบบนี้อยู่อีกหรือ
เอาไปดูหมอดูกระเวกนิดนึง1 นาที2 นาทีแม่ไม่งั้นผมจะวิเคราะห์ยาวเลยขอดูหน่อยพิธีกรรมชื่อมีพิธีนี่ทำพิธี
ค่ะ นี่อาจารย์การเวกนะคะ
เขาเรียกพิธีอะไรนะตรงนี้ อมไฟ พ่นไฟสร้างพลังอะไรเนี่ย
คืออาจารย์การเวกเนี่ยเขามีหลายพิธีมากค่ะอาจารย์มีทำเสน่ห์มีเทพหน้าทองมีเสน่ห์มอญแปลงรูปนะคะหลายอย่างแล้วก็แต่ละพิธีเนี่ยก็ใช้เงินคือใครอยากจะมาทำพิธีกับอาจารย์การเวกเนี่ยจ่ายเงินมโหฬารมากโอ้โหนี่โอ้โห
โอ้ โอ้โห พวดโอ้โห
อมไฟแล้วพ่นใส่หน้าเลยนะคะ
ไม่รู้เชื้อโรคทั้งนั้นเรื่องดูดูพี่
<laughs> นี่
วับวับอ๋อ เอาไหมนันทิยาไหม
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
ไม่ไหวค่ะ
ดูวับอุ้ยถุยเข้าไป
เกือบจะจูบปากกันแล้วอะค่ะ
เอาดูลายนี้ดูลายนี้รอหน่อย
ฮึบ
วับ
นี่ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ
ผู้ชายทั้งนั้น
อันนี้ไม่รู้พิธีอะไรนะคะ
ดู วับ เป็นไงแกแปลงฟันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไหวค่ะนี่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงวับโอ้เอาไหมนันทิยา
นะ ไม่เอา
เอาไปดูตอนที่อาจารย์กระเวกไปทำพิธีพระสงฆ์องค์เจ้ายังเชื่อเลยเอานี้เอาอีกคลิปหนึ่ง เอาเปลี่ยนไปแล้วนี่
อันนี้พิธีอะไรคะ
แกไปทำพิธีที่สำนักวิปัสสนานะดูแกมานี่ต้องกางฉัตรกางธงเลยนะ มีเสียงหน่อยไหม นี่มีนำ
โอ้มีพระด้วยมีพระนำ
มีพระนำด้วยนะ ปกติพระนำนี่เขาจะจูงศพ
อ๋อไม่มีเสียง
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่ใช่นะคะ
เดี๋ยวดูอาจารย์กาลเวกแกจะแจกน้ำมนต์แล้ว เดี๋ยวดู แม่มันน่าจะมีพิเสียงพิพาทลาดแต่นี่แกดูลาดน้ำมนต์เลยนะมีสอหงสอหอทหารคุมเลยนะเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
แกใหญ่กว่าพวกเสื้อแดงหรือเสื้อ
นี่
อะไรชุมนุมอีกนะ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะคะอาจารย์
ดูพระโอ้โหดูรดน้ำมนต์เลย
โอ้ใส่กานะมีวิธีการรดน้ำมนต์แบบแปลกๆใส่กา
โอ้โหเอาสิเอาสิเอาไหมดูสอหอนำไหมเนี่ย
มีสอหอนำด้วย
โอ้โหใหญ่ไหม ว้าวเอาเสกขอให้ร่ำรวยโชคดีมีความสุขขอให้ทุกคนโง่กันตลอดไป <laughs> ยิ่งโง่ยิ่งโง่อ้าวมีคลิปอะไรต่อเอาละเอานี่จะทำพิธีอะไรนะ
<laughs> จะทำอะไรคะลุยไฟเหรอคะ
โอ้แกจะอบ
อันนี้มีเสียง
โยมพ่อท่านบอกว่าใครต้องการรอบ้างโยมคงยังไม่มีครับโยมพ่อเพราะเห็นด้วยกับตาแล้ว
เดี๋ยวแก อมแล้วเนี่ยหรือยังไงหรือเสกแล้วนี่ลาก
อาตมายังไม่กล้าเถียงเลย
นี่แต่ละคนต้องเอาขาชูออกไปนะ
นะ ยังไม่กล้าลังเลสงสัยเลยนะ
ค่ะ
เอานั่งเอา
ตอนนี้โยมพ่ออาจารย์นึกถึงครูบาอาจารย์แม่พระธรณีแล้ว โยมน้อมจิตเอาโยม
แกเสกแล้ว
เสกแล้วค่ะจะทำอะไรต่อไปคะ
เอาเดี๋ยวแกจะแต่ละคนมานี่ปวดเมื่อยโดนของอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งนั้นเลย
อ๋อมาให้อาจารย์การเวกรักษา
เดี๋ยวแกจะเอาน้ำมันเนี่ยพ่นพ่นพ่นแต่ละคนนะ
อาตมานั่งยังไง อายมสงบจิตต้องการ
เอาเริ่มพ่นเลยโอ้นานเสกนานจังอาจารย์
เวทมนต์ขลังด้วยบารมีเมตตา ที่คุณโยมพ่ออาจารย์การเวทได้เรียวเรียนจากครูบา
พ่นได้แล้วอาจารย์ โอ้คาถา
นี่คาถาเยอะคาถาเยอะ
อาจารย์จึงมาได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์
เราจะกินเวลาเขาไหมเนี่ย
ที่ถ่ายทอดวิชาเวทมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์แผ่เมตตา
<laughs>
เอาดูไหมต้องกลาง
ด้วยเมตตาให้กับ
อ่ะ
ธงกลางฉัตรกลางโอ้สัพพทงสัพพทน
ญาติโยม สายถึงสำนักวิปัสสนาพุทธภาวนา เพื่อประโยชน์ความเป็นมงคล
ปึ๊บ
ด้วยเป็นต้นทุนชีวิตเป็นบุญญาฤทธิ์ถึงลูก
คนยัง
แกเสกคาถาอยู่
ถึงหลานของหลวงปู่ในวันหน้า
อ๋อ
เอาแล้วเอานี่เอามาแล้วลาด ปึ๊บ เอาปวดนักเลย
อาจารย์ทำอะไรคะนั่นน่ะ
วันนี้โยมพ่ออาจารย์การเวทด้วยอม
ปึ๊บ อมน้ำมันปึ๊บ
อ๋อพ่น
น้ำมันร้อนๆนะเป่า
พ่น
อมน้ำมัน
ให้ตรงที่เจ็บ
ปึ๊บ
พ่นใส่หน้า
ที่ปวดให้
เอาปึ๊บเอาดูตอนจบอาจารย์กระเวกเลย
นะ ท่านเสกเป่าด้วยน้ำมันร้อนๆให้กับญาติโยมนะไปสัมผัสที่
เอาเวลาเราน้อยแล้ว เอา ทีมงานเอาตอนจบเลย
อ้าว
เป็นยังไง
อาจา รย์
ทำไมตำรวจมาคุ้มครองหรือไงอ้าว
อ้าว
โอ้
โอ้โห
ยทำไงช่างกล้องยาวสักตัวไหมเนี่ย
อาจารย์การเวกเมื่อสักครู่ลูกศิษย์ลูกหาเมื่อสักครู่นี้หน้าซิดเลยนะคะ
นี่อะไรเนี่ยกุมารทงกุมารทองรักยมอะไรนี่ทำพิธีมีผ้าโป๊มีอะไรอ้าวหนู
คือ คือนี่คืออาจารย์การเวกแล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปค้นนะคะที่สำนักก็พบหลายอย่างพบปืนด้วย
อ้าว
พบมือถือแล้วพอเปิดเช็คปรากฏว่าในมือถือเนี่ยมีคลิปวิดีโอการร่วมเพศของชายหญิงคู่หนึ่งมีรูปเปลือยของหญิงสาวมีสมุดรายชื่อลูกค้า แล้วก็ ในห้องทำพิธีเนี่ยนะคะก็มีพบรูปชายหญิงจำนวนมากที่ลูกค้าส่งมาให้อาจารย์กาลเวกคนนี้ทำพิธีผัวรักผัวหลงแล้วก็รูปปั้นที่เห็นเนี่ยเป็นรูปปั้นตุ๊กตาคู่ชายหญิงพันด้วยสายสิญจน์เป็นร้อยกว่าตัวมียากระตุ้นทางเพศมีเครื่องกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ
โอ้เอา ก็ความจริงแล้วจะต้องวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่าไปเชื่อเรื่องพวกนี้ เรื่องอมน้ำมนต์พ่นน้ำหมากขากเสลดอะไรพวกนี้เป็นเรื่องเหลวไหล
ค่ะ
ไปไปมามาเนี่ยอาจารย์คารเวกสะดอกกุญแจออกได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
เข้าคุก
ต้องกลับไปอยู่ในคุก
เมื่อกี้นี้โอ้โหคนดูแลกันเยอะแยะทั้งหมดนั้นต้องเชื่อกรรม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ไม่ว่าคุณนิคมคุณสมศักดิ์รวมตลอดจนสมุนบริวาร
ค่ะ
ก่อกรรมใดไว้ได้รับกรรมเช่นนั้น
ใช่ค่ะ
และกรรมก็จะตัดสินเองเหมือนอาจารย์กาลเวกโกหกหลอกลวงปั้นผีลุกปลุกผีนั่งต่างๆทั้งหมดในที่สุดกรรมก็จะไล่ล่าเป็นกรรมอย่างนี้ครับ
ค่ะ
กุญแจมือ <laughs> เอาวันนี้เอาแค่นี้ละเราต้องเชื่อในการกระทำกรรมดีครับ
กำมือแล้วกุญแจใส่ ค่ะกรรมคือการกระทำและกรรมยุคนี้ติดจรวดจำไว้นะคะ
อีกอันหนึ่งนี่มีผู้ใหญ่ฝากมาว่าคนดีเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทุกปัญหาเนี่ยจะมีทางออก แต่สำหรับคนชั่วเนี่ย ทุกทางออกที่ศาลตัดสินไปให้แล้วเนี่ยมันบอกมีปัญหาไปหมด
<laughs> มีปัญหาตลอด
มีปัญหาตลอดเลยทุกปัญหามีทางออกนี่สำหรับคนดีแต่คนชั่วเนี่ยทุกทางออก
ค่ะ คือปัญหา
ไอ้นู่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดไอ้นี่ก็ผิด
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคะมีงานที่อยากจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะยังพอมีเวลาค่ะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT เราไปกันที่งาน Art Lane ในวันนี้นะคะ Blue Sky Channel มีงานพิเศษนะคะ พบปะสังสรรค์กันนะคะอาจารย์เชิญนะคะที่ภายในงานเนี่ยนะคะที่ งานที่สวนลุมพินีนะคะเขาก็จะมีการจัดงาน Art Lane ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเพราะว่ามีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็คุณอภิรักษ์โกษะโยธินรวมถึงพิธีกร Blue Sky Channel หลายคนทีเดียวนะคะไปร่วมงานพบปะสังสรรค์ meeting เล็กๆกันในงานนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีเปิดตัวนกหวีดสายฟ้าเป็นเรซินอย่างที่คุณเห็นนะคะเป็นเรซินใสๆแล้วก็ข้างในก็จะมีลูกเล็กๆอยู่เนี่ยนะคะรายได้จากการขายสมทบทุนเพื่อลูกหลานวีรชนเด็กๆที่กำพร้าคุณพ่อจากเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองนะคะซึ่งทางกปปส.เองเนี่ยก็อยากจะรวบรวมเงินทั้งหมดให้ได้ประมาณสัก30 ล้านด้วยกันแล้วก็ไปช่วยเหลือทางด้านของการศึกษาให้กับเด็กๆนะคะ
ครับ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปไปเจอกันที่งานอาร์ตเลนสวนลุมพินีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมกับคุณนันทิยาลาไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ